ค่ะตอนนี้นะคะ
เฮ้ยตรงนี้มันเป็นแผลอะ
เราอยู่ในห้อง
เอา
คณิตนะคะ แล้วกำลังรอคุณครูมาอยู่ ทุกคนอย่าลืมไปติดตาม vlog ด้วยนะคะ อย่า vlog
อันยอง เฮ้ยเดี๋ยวเอาไปลงเลยลง
ทุกคนอย่าลืมไปติดตาม vlog นะคะ ล่าสุดนะคะ ที่เป็นคลิปน้องน้ำใสกับน้องหยากับแก๊งเหลี่ยมนะคะ ทุกคนต้องไปติดตามกันเยอะให้วิว
ไอ้เหี้ยจือปาก
ให้วิวทะลุหนึ่งร้อยล้านเลยนะคะต้องเป็นคนดังของสาม
ก็ฝากติดตามคลิป ทุกคลิปเลยนะคะของหยาแล้วก็เพื่อนๆของหยานะคะ เพื่อให้เราเนี่ยได้มียอด follow เอ้ยไม่ใช่ยอด subscribe นะคะ ถึง
นี่ครับ
ล้านสองนะคะ
เป็นเป็น channel คู่ค่ะของน้องน้ำใสกับน้องหยาแล้วก็แก๊งเหลี่ยมค่ะ
ก็คือแก๊งเหลี่ยมเนี่ยจะประกอบด้วยผู้ชายทั้งห้องนะคะ เพราะว่าผู้ชายอ่ะเหลี่ยมกันทุกคนเลยนะคะ
จะทำนะ
นี่นะคะ จะเป็นโฉมหน้าของผู้ชายหน้าตาดีห้องเรา
เฮ้ยไหนโอ้โหนี่ไงโอ้โห
<laughs> ไอ้เหี้ยใช่หรอ เดี๋ยวเราไปเจอกันตอนตอนที่แบบ
ตอนตอนที่สอบเสร็จแล้วกันนะ
โอเคแล้วก็เดี๋ยวให้ดูคะแนนนะคะ ว่าคะแนนของเรามันช่างน่ารักหรือว่าน่าชังนะคะ
น่ารักหรือว่าน่าชัง เอาแล้วไม่กดหยุดคลิป